พี่เพิ่นเด้เนาะเพิ่นเว้าหยอกอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ต้าว่าซั่น จอง น้องสาวไว้นี่เด้อว่าโอ้ยลูกเพิ่นลูกครึ่งเด้สาวแววตาเอ้ย
มีวาสนาอยู่เนาะ
แม่คนไทย แต่ว่า พ่ออยู่คนน่ะ ฝรั่งบ่หรือว่า วิสหยังวะวิสแลนด์บ่เนาะ บ่ต้า ว่าบ่อยากเป็นพี่น้องเอ้ย
นิวซีแลนด์
เออนิวซีแลนด์อันนี้ข่อยสิถามเจ้าตรงๆเจ้าเป็นผู้สาวคือกันอ่ะ ในความคิดของเจ้า 60 ปี 70 ปีคืออันเขาเจ้าว่านี่เจ้าก็สิฮับได้บ่ถ้าว่ารวยอ่ะ
ข่อยนั้นรวยก็ตามข่อยบ่มักก็คือบ่มักข่อยนะ
เอ อ
ความฮักแล้วอยู่นำกันได้ก็คือแบบเราต้องฮักกัน แล้วเราก็ฮักเขาเราจึงอยู่นำเขาได้ถ้าเราบ่ฮักเราก็อยู่บ่ได้ถึงเจ้าสิรวยก็ตามสำหรับตัวข่อยเด้ที่ว่าสิว่าพาข่อยอยู่ดีกินดีก็ตาม
บ่ อันนี้เว้า บ่แม่นว่าเว้าแบบดูดีจังซั่นจังซี่หมู่เจ้ามีจักคนหมู่เจ้า
เฮาบ่จื้อ
บ่เจอ
โดยแถวบ้านก็หลายอยู่แต่เฮาบ่จื้อนะ
หลายอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าเป็นผู้ชาวเบิดบ่หรือเป็นผู้ชาย นำแน่
เป็นผู้ชายบางทีก็เป็นกระเทยแบบเฮากัน
เอ อโอลายบ่เป็นแบบเจ้านี่ก็
บ่คนเดียว คนเดียวอยู่ในบ้าน
อย่าว่าอ้ายเว้าซั่นซี่ดอก แบบเจ้านี่เพิ่นเอิ้นทอมหรือว่าเอิ้นตุ๊ดหรือว่าเอิ้นกระเทย
เอิ้นกระเทยบางที
เอิ้นกระเทย
โดย
โอ้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะนั่น เห็นหยังบ่หั่นเนาะพี่น้อง อ๋อโธ่ เนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่หั่น มันคือขออนุญาตนำเนาะพี่น้องเนาะ มันคือบ่ได้ มีมือมันคือบ่ได้มีแข้งนะแต่มันขึ้นต้นไม้ได้เนาะ งูพี่น้องเอ้ยเนาะ งูอันงูเสือกหรือว่า งูเขียวลายอันนี้บ่เนาะ ในบาทนี่ น้องแวบโอ้น้องแวบเพิ่นมาพอดี โอ้สบายดีน้องล่ะ โอ้น้องแวบแล้วก็น้องหยังเนาะนี่ เออน้องนุ้ยเนาะชื่ออะไรชื่ออะไรน้องแวบน้องนุ้ยบ่าวเห็นงูบ่าวเห็นงูอยู่ อันอยู่กกมันขึ้นไปชุมเจ้าสิพากันไปหยังก็
ไปซื้อ
ไปซื้
โดย
อหยัง
ซื้อขนม
ซื้อน้ำ
ซื้อขนม
ซื้อขนม
โดย
โอ้ยบ่พาไปจะไปซื้อขนมนั่น นี่ก่อน โอ้ยนี่มาห่มนี่ก่อนท่าน หรือว่าผู้นั้นสิไปซื้อก่อนบ่
บ่เพิ่นบ่หาน
บ่หานเอาแล้วเป็นหยังอายบ่
บ่เพิ่นบ่เคยไปผู้เดียว
โอ้ยบ่เคยไปผู้เดียว
เลย
เออ บ่าวเว้าหยังกับเจ้ามื้อน่ะ
เสื้อสิซื้อกระโปรง
สิซื้อกระโปรงโอ้ยยังจำได้อยู่ซะเนาะบ่ได้คล้องบ่
โดย บ่
บ่ได้คล้องครับ
โดย
บ่าวบ่ได้ตัวเนาะคือบ่าวเว้าได้เดียวบ่าวเข้ามาบ่าวสิซื้อให้เมื่อก็ซื้อได้
โดย
สองมื้อแล้วแหละพี่น้องเนาะว่าสิแวะให้น้องเพิ่นมื้อใดก็มันบ่พอได้แวะมันค่ำอะนะ ทำแวะก็อยากถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้อง FC เพิ่นได้เบิ่งนำกันน้องนุ้ยมานี่น้องนุ้ยก็ได้
นะพี่น้อง
โอ้ยเนาะมื้อนั้นบ่พอเฮ้ยจังซั่นก็ได้เสื้องามแล้วเนาะ น้องนุ้ยมีจักโตน้องนุ้ย
มีบุหลาย
มีบ่หลายคือกัน
โดย
เนาะ กำลังสิพากันไปย่างซื้อขนมเพิ่นว่า แต่ว่า สมน้องเราว่ามีตัวเก่าอยู่ได้
โดย
เสื้อ1 2 3 4เสื้อ4สีเพิ่นนี่เนาะดีแต่บ่7สีพี่น้องเอ้ย
โดย
มันใส่สำบายไว้ล่ะมันใส่
โดยใส่สบายมันใส่ไปแบบมันปกมันเลยแต่มันนะ มันฮอดพี่มันใส่สบาย
บัดฮื้อแก้ออกก็แก้ออกเลย
โดยแก้ออกโดย
สบายเนาะ เอาเป็น เอาแล้วก็แก้มน้องเป็นหยัง
เอาไปหาหน่อไม้ไม่เสอะ
ไปหาหน่อไม้
โดย
อ๋อไปหาหน่อไม้ไม่ชอบไม่ทางจนแก้มบาดว่าขออนุญาตเอาพี่น้องเนาะ
โดย โดย
ได้หลายบ่
บ่ได้กระตาหนึง
บ่แต่ว่าญาติผู้บ่าวกันบ่จัก
บ่
บ่คือว่าสองหน้าได้สิดอก
โดย
ยังอยู่บ่ตัวตบมันซั่น
หน่อไม้บ่ หมดแล้ว
บ่ได้ เนาะทำไมเบิดแล้วเพิ่นว่า โอ้ยเนาะบ่าวเว้ากับเจ้ามื้อนั้นเจ้ามักสีหยังเนาะบ่าวลืมเลย ลืมแล้วบ่าวก็ได้เนาะ เบิ่ง ให้น้องแววตาเอาเสื้อน้องแวบมาให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเสื้อน้องแวบมาแน่ว่ะ เนาะ ให้เพิ่นเอามาก่อนเพราะว่ารถบ่ต้าอู้เนาะจอดไว้พุ่น จะไปใกล้เด้ออันนั้นนี่เบาเห็นงูมันลอยขึ้น
โดย
น้องแวบก็แปลกอยู่บ่งูมันบ่ได้มีแข้งมันคือขึ้นต้นไม้ได้ว่ะมันบ่ได้มีมือกัน
โดย
เนาะ
โดย
ลอยขึ้นดุยๆบ่ตกบ่ ว่ะ นั่นเด้ จักมักบ่มักเลยเนาะ
โดย
สบายดีบ่เวียด
เอาไหมเอาไหม
ฮะ
เอาไป
แอคชั่นใหม่บ่มาเชิญเนาะ
ไผนี่ แม่น้องแวบบ่
ฮะ
โดย
โดยเพิ่นว่า
เจ้าฮู้บ่มื้อนี้นั่น
โดย
เจ้าสิโชคดีมื้อนี้
โดย
มื้อนี้เนาะ ทางบ่เวียดกับบ่ต้ามีแนวสิมาเซอร์ไพรส์เจ้ามื้อนี้
มาเซอร์ไพรส์เนาะ
โดย
เซอร์ไพรส์เอาบ่หลายใหญ่ฮะ
มามอบ
1 2 3เซอร์ไพร
ท่าน
ส์ อ๋อ เมียงอันนี้บ่ต้า
เบิ่งว่าอยู่ค่อยก็
ก็ยังบ่ได้จักหยังแนวเฮ็ดไปชื่อได้อันนี้
บ่ แล้วเซ็กซี่อยู่บ่ฉันเซ็กซี่อยู่บ่
โอ้
โอ้ย
โดย
คือกันเลยตัวนี้ เบิ่งเด้อน้องเด้อบ่ได้มีบางอย่าง
โอ้ยเบิ่งเด้อ
โดย
ค่อยสิเอาบางอย่างก่อนค่อยทางบางอย่างให้ได้ก่อนนะ
นี่เนาะ บางอย่าง แต่ว่าทั้งน่ะ
จังแล้วเนาะให้เพิ่นพูนนี่แล้วเบิ่งเอง
เห็นบ่เนาะ
ทางใดก็ได้มันเทิมกันหมดเด้โดย
อันนี้ได้ ทางใดก็ได้พอดีอยู่บ่เนาะพอดีบ่จะว่าเนาะ
โดยพอดีมันจะใหญ่กว่าตัวนี้อีก
คักแล้วนี่เด้เจ้าก็อยากกระติ้วมัดข้างหลังมัน
เจ้านุ่งเสื้ออมในมาอยู่ติ
นุ่งอยู่
จังว่าถ่ายให้บ่าวเบิ่งได้บ่นี่
บ่ได้ทันดักอาย
เอ้าอยากอาย
หรือว่าต้องถ่ายอยู่ในรถได้บ่นี่
บ่
บ่
อย่างไรเจ้าไม่ใช่จังซั่นสวมลงใส่กันลงก็ได้นี่มามันยืดอยู่
ฮะซ่อนกันเลย
โดย
ลองมึงดู
ใส่สุดในอยู่
บ่าวกับมาพ่ออยู่นี่ใส่อยู่นี่แล้วได้
โดย
เนาะโอ้ยพวน
เอ้าเจ้ารางวัลลม
<laughs> เพิ่นสิไปซื้อขนมเพิ่นว่า
โอ้
น้องบ่าวเวียดจับกล้องไว้แน่ ซื้อขนมเพิ่นว่า เพิ่นพวมใส่อยู่พี่น้องเอ้ย เนาะแบบ เอาแบบกระทัดรัดเลยนะเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
หันเดพอดี
โดยพอดี
พอดีอยู่ มักอยู่บ่สีนี่มักอยู่บ่
โดยมักอยู่
พอบ่ต้าว่าสีนี้มันจังหุ่งอะนะ
โดย
จังได๋อันเจ้าเคยบอกไผอยู่บ่ว่าเจ้าบ่แม่นผู้หญิง หึ
บ่แม่นผู้หญิงบ่เคยอยู่
เคยบ่
โดย
ไผแน่เคยถาม
ผู้สิมาสัมภาษณ์น่ะบอกหมดทุกคน
บอกบ่กูคนเจ้าคือบ่บอกอ้ายค่ะ
โดย <laughs>
อ้ายเราบ่ฮู้เนาะโอ้หากลังฮู้ได้ยินชาวต้าเว้า อ้าวแม่นจะบ่ว่า แต่บ่เป็นหยังเนาะก็ หญิงหรือชายพี่น้องเนาะขอแต่ว่าเป็นคนดีพี่น้องเนาะคิดดีทำดีเป็นคนดี บ่ได้ เบียดเบียนผู้ใดเนาะหรือว่าบ่ได้ไปก่อความวุ่นวายให้กับผู้ใดเฮาใช้ชีวิตของเฮาแบบมีความสุขแล้วก็พอเนาะน้องเนาะ
โดย
ใจเฮามักพี่น้องเอ้ย บ่ได้จำแนกว่าต้องแบบนั้นแบบนี้พี่น้องเนาะ จังใดซั่น แต่ว่าน้องนุ้ยได้ใช่ผู้หญิงหรือผู้ชายน้องนุ้ยนี่
<laughs> ผู้ชายนะ
ผู้ชายบ่โอ้ใครอยู่แถบเนาะ <laughs> ผู้ชายเพิ่นว่าเอาเนาะพี่น้องจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อใดก็กลางลำตลอดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะพี่น้องเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย ว่าจี้ใส่งูปับมาลอยลอยลอยขึ้นไปป๊าว่า แบบจ้าเอเลยนะงูก็ได้ แต่ว่า ปีนี้ ห้องมอใดบัดนี้เข้าโรงเรียน
ป .4
ปใด ฮะ
ป .4 โดย
ป .4 น้องนุ้ยเด้
ยังบ่ทันได้เข้า
ยังไงได้เข้าโอ้ปีนี้สิเข้าอยู่บ่
โดย บ่ฮู้นำแม่แม่สิให้เข้าก็เข้าเนาะ
เป็นจังไดแบบ แบบว่า ทุนเทียนทั้งนี้แบบว่านักหน่วงอยู่บ่น้องละ
บ่ธรรมดาก็สิอยู่บ้านน้องเงินแหละแพง
ชาน้องเอาอันนี้ถามรถเนาะน้องผู้ที่ว่าเคยจับจ่ายใช้สอยเข้าเฮียนครั้งแรกเปิดเทอมนี่ พ่อแม่เคย ลงทุนหรือว่าเคยเสียเงินเสียหยังให้ แพงบ่แต่ละปี
บ่ได้แพง ธรรมดา
ธรรมดา
โดย
3-4 แสนได้บ่
บ่ฮอด
บ่ฮอด โอ้แสดงก็บ่ฮอดเนาะเพราะว่าข้าวบ่ต้าเฮียนน่ะเปิดเทอมใหม่เบิ่นหันกับค่าโน่นนี่ก็เทื่อละแสนแสนปลายพี่น้องเนาะอันนี้คือขึ้นห้องมได้ม.1 ม.2 จื้ออยู่พี่น้องเอ้ยกะ มาบางเทื่อเพิ่นเก็บนั่นเก็บนี่ค่าเช่าปึ้มเช่าหยังก็50-60 พันนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้นักหน่วงบ่น่วงในปานใดดอกเนาะน้องเนาะ
โดย
หมู่เจ้ามีจักคนหมู่เจ้า
เฮาบ่จื้อ
บ่เจอ
โดยแถวบ้านก็หลายอยู่แต่เฮาบ่จื้อนะ
หลายอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าเป็นผู้ชาวเบิดบ่หรือเป็นผู้ชาย นำแน่
เป็นผู้ชายบางทีก็เป็นกระเทยแบบเฮากัน
เอ อโอลายบ่เป็นแบบเจ้านี่ก็
บ่คนเดียว คนเดียวอยู่ในบ้าน
อย่าว่าอ้ายเว้าซั่นซี่ดอก แบบเจ้านี่เพิ่นเอิ้นทอมหรือว่าเอิ้นตุ๊ดหรือว่าเอิ้นกระเทย
เอิ้นกระเทยบางที
เอิ้นกระเทย
โดย
โอ้ กระเทยน้อยเนาะ ชาวาทอมแหละ ผู้หญิงเฮ็ดเป็นผู้ชายแม่นบ่
โดย
บัด มันก็สิมีคือกันได้แต่ว่าผู้ชายแต่ว่าเฮ็ดเป็นผู้หญิงแต่ว่าเฮ็ดผมสั้นนะบ่เวียดเพิ่นเอิ้นเกย์บ่นะ
ทอมที่
ฮะทอมบ่บ่ทอมนี่ต้องผู้หญิง แต่ว่าเฮ็ดเป็นผู้ชายจังเอิ้นทอม แต่ว่าผู้ชายอีกหนึ่งนี่เพิ่นเอิ้นเกย์นะบ่เวียดเนาะ เพราะว่าตัวนี้นี่ก็มันก็มีหลายเด้พี่น้อง แต่หมู่แต่เป็นแต่บิดนี่หมู่บ่ได้เว้าแซวเว้าหยอกบ่
บ่ เพราะว่าเป็นตาบิดกับผู้ในบ้านเด้เป็นก่อนเพราะว่าเพิ่นเกิดก่อนนะ
หืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นอ้ายนะ
โอ้คนในบ้านนี่
โดย
เออเพิ่นเกิดก่อนแล้วเพิ่นสอน
บ่แม่นเพิ่นสอนเฮาก็บ่ทันได้ฮู้เพิ่นเข้าโรงเรียนแล้วก็ฮู้นะ
เออแล้วก็เพิ่นกับพาเว้าพาว่าพาไป
โดย
แต่น้องนี่บ่ได้คือผู้ชายเด้
โดย
อ้ายแนมเห็นแต่มีแต่บ่ถ้าสาวต้าบ่เว้าเนาะหรือว่าถ้าบ่เห็นในคลิปบ่เสียงบ่เว้าเนาะ บ่ฮู้เด้ว่าหน้าตาเราก็แบบ เฮ้ยบ่ได้คือผู้ชายนะพี่น้องเนาะผมเผมยาวแหละ ท่าย่างเด้ท่าย่างเด้ ลองย่างมึงดูลองย่างมึงดูฮะ
นี่แหละ
ย่างแบบปกติเด้อ
โดยยัง
โอ้
ยังปกติแล้ว
เนาะ เออคือ บ่ต้าว่าอีก 10 ปีข้างหน้านี้ จำน้องเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะ
ตามกันเหมือนง่ายข่อยว่า
เอ้าบ่ได้คือผู้ชายไดเว้าบ่โลดพี่น้องดังเราก็โด่งเนาะบัดนี้ยุคนี้บัด จังหน่อยไปเฮ็ดหน้ามาจังหน่อยไปเชิมดังดัดแข้วไปสีดข้างสีด ปากกระจับมาพี่น้องเอ้ยโอ้ยทาครีมนู่นนี่นั่นขาวเปิ้นเวิ้นพี่น้องเอ้ย สาวแวบสาวแวบแล้วบัดนี้หรือว่ามีชื่อแท้อยู่บ่มีชื่อแบบนี้บ่
ชื่อบ่
แม่น
ชื่อแบบนี้บ่
โดยแบบว่านอกจากชื่อแวบแล้วมีชื่ออื่นอยู่บ่
บ่เฮาก็บ่ได้ยินนะแถวบ้าน
โอ้มีแต่ชื่อน้องแวบนี่
โดย
ชื่อน้องแคตตี้แคทหยังเป็นหยังฉันเนาะ
โดย
หรือว่ามีชื่อมักในใจอยู่บ่
ก็บ่ฮู้
บ่ฮู้
โดย
น้องแวบสาวแวบ มัน มันคล้ายๆว่า คนมักไปได้คำว่าแวบนี่เนาะแวบไปแวบมานะพี่น้องเนาะ ไผเป็นคนตั้งให้ชื่อแวบ
ก็บ่ฮู้แหละคือหมู่ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็แวบเลย
หมู่ใหญ่ขึ้นมาหมู่เอิ้นโลด
โดย
อันนั้นแหละแต่ว่าผมไปตู้เพิ่นจูงแบ่มาเดี๋ยวอ้ายเมื่อนอนคิดก่อนเด้อหรือว่าให้ FC เพิ่นช่วยตั้งชื่อให้น้องแว็บนำแน่เนาะนะนอกจากชื่อแว็บนี่มีชื่อใดแน่แบบว่า คักกว่านี้หรือว่าฟังแล้วแบบ มันจับใจนะพี่น้องเนาะ เอา ถ้าว่า FC เพิ่นอันช่วยตั้งชื่อให้นี่เจ้าก็สิโอเคอยู่บ่
โดย
โอเคอยู่ อันนี้ได้ โอ้ฮันดีน้องโสภาน้องโสพิน ไปขายบ่แม่ตู้ฮะ บ่เดี๋ยวจะไปขายสิดอก แสดงว่าน้องเองนี่บ่เคยฮู้บ่
ชื่อหยัง
ชื่อน้องโสภาโสพิน
ก็ฮู้อยู่
เอาชื่อเข้าโรงเรียนบ่เนี่ย
บ่แล้วก็เอิ้นชื่อแวบนี่แหละ
ชื่อเข้าโรงเรียนก็ชื่อแว็บ
โดย
แต่บัดนี้เฮาก็เอิ้นตามแบบติดหูคือบ่าวต้าแหละพี่น้องเนาะ คือแท้ๆก็นาวินต้าพี่น้องเนาะแต่ว่าส่วนหลายก็ ต้าเอิ้นสั้นๆนะบ่าวเวียด แต่ว่านี่ก็ วัสดีบ่ลืมจ้ะ เอาคำสุรินทร์โอ้เนาะ
มาแต่ไกลเนาะ
ดีแต่บ่แม่น
มาแต่สุรินทร์พู้
ดีแต่บ่แม่น คำตะเบิบเนาะ
คำพวงบ่
คำพวง
คำพวงกำลังเป็นกระแสกันอยู่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
แม่น มันก็เดี๋ยวเนาะผู้เพิ่นปั้นเพิ่นก็ปั้นนะช่วงค่ำช่วงเงินนี่ นอกจากสุดแล้ว เกือบสนย่องเด้
มีหรือบ่
มีบ่
บ่มี
ถ้ามีก็สิกล้าใช้อยู่บ่เนาะ
กล้า
กล้าบ่แต่อยากได้อยู่บ่
โดย อยากได้แต่บ่มีเงิน
แต่บ่มีเงิน
โดย
อ้ายก็บ่รับปากดอกว่าสิซื้อให้หรือบ่ให้เนาะแต่ว่ามีแต่ว่าชาวบ้าน อันนี้สิ จังเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะ บ่อยากเว้าพี่น้องถ้าเว้าก่อนแล้วมันสิเป็นอันคล้องหั่นนะ เบิ่งลำเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ใช่เบอร์หยังน้องล่ะ
งานบ่
ฮะ
ได้มีเบอร์เลยนะ
บ่ได้มีเบอร์
จนหลอดมาแล้ว
น้องเตนุยน้องเตนุยก็มีบ่หลายเพิ่นว่าสุดเนาะ เพิ่นกะนี่ดอกพี่น้องเนาะเป็นลูกของไอ้เราแล้วเป็นตาฮักตาแพงเนาะบ่ต้าเห็นเป็นตาฮักตาแพงก็ หยอกเว้าหัว อยากให้น้องๆเพิ่นได้ใช้จังเลย คือน้องแวบนี่8 ปีว่าจะ
9
9โอ้9 ปีอ้ายน้องเงินเฮียน้องตุนุยเด้อจ้ะ
โดย 5
5 9 ปี5 ปีเนาะอะไรกับปะเนาะ มาพี่ก็เบาเดี๋ยวนี่ให้ สิไปซื้อขนมแล้วมาเวียดได้ฮะ ไปซื้อขนมเพิ่นว่า หมายคืออยู่ได้นี่เนาะ โอ้ กี้ว่าสิเอาสีเหลืองเอาสีเหลืองมันโพดว่าว่ะ เบิ่ง มีอย่างน้อในรถนี่ เบิ่งรถบ่าวกะลืดอยู่ โหดไล่ขนาด เนาะสีนี่แหละจังบ่ตีกัน
โดย
อ่ะให้น้องขวดหนึง
โดยขอบใจเด้อ
โดยนี่เอาใช่บักละ ซื้อแต่ขนมเด้อบัดนี้เด้อ ซื้อแต่ขนมอย่างอื่นได้แล้ว หันอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะว่า
โดย
ทำเยอะไกลจะเอาไปน้ำเนาะ
อยากใส่น้ำ
เอาบ่
ถือรถนี่ใส่น้ำเพิ่นนี่
เอาได้ไหม
เอาไว้หิวใส่น้ำใส่ขนม ไปใกล้ๆนี่เนาะโอเคฉันอ้ายบ่ได้เอาไปติดรถนำเด้อ
โดย
เนาะเอาอ้ายกลับก่อนเด้อ
โดย
สบายดีน้องล่ะ
สบายดี
เนาะมาขอแต่ไม่แหละคือพี่น้องเอ้ย เนาะไปบ่าวเวียดเฮา โอ้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้ก็ มีบ่ตักแตนนี่เนาะ อยากกินตักแตนได้ค่อยนะเจ้าว่าสิมีอยู่บ่ตลาดแถวนั้นนี่
มีดอกคน ยากหาคนขายตักแตนเนี่ย
โอ้ยไหนนี่ตื่นนะบ่เนาะโอ้ย สบายดีเนาะ
เผยความลับในคลิปบ่าวยาว เคล็ดลับเนาะไอ้ยาวเราว่า
เคล็ดลับ คือ ว่าต้าก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดศพมาแต่ว่ามันยังบ่เข้าที่บ่นี่หรือว่าเข้าแล้วบ่
ก็ยังบ่ฮู้บ่แน่ใจนะ
เอ้าแบบว่าเจ้าบ่ได้ศึกษาเบิ่งบ่ค่อยบ่ได้จักเลยอันแบบว่ามันต้องโปต้องใหญ่จำได
แบบมันเข้าที่
แต่ว่าอันนี้ยังบ่ฮอดติโอ้จะว่าเป็นนั่นนี่เลยนี่บ่แห้งเจ้า
เป็นอะไร
เอ้ามันแบบ ตื่นตูนตีนๆเด้เนาะบางมื้อเห็นบ่ซะ
โอ้ยว่าความหมายว่าตอนนี้หรือว่าแบบว่า
บัดมือมันตูนเด้
บางบ่อนก็ไข่บางบ่อนก็แวะ
มันยังบ่คงที่เนาะ
แม่นยังบ่คงที่
ประมาณได้จักมื้อแล้ววะ
ตอนนี้นะประมาณ สิเข้า10มื้อแล้ว
10มื้อ 10มื้อก็กลัว2 อาทิตย์แล้วเนาะ แม่นบ่
ยังบ่14มื้อ
14มื้อ
ประมาณ8มื้อ มื้อนี้นะ
เอาเนาะถ้ารุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ตาแล้วว่าเพิ่งตอนเพิ่นได้ดีสิดอกเนาะ ไป
เอาแม่มันโปแห้งละอายแล้วก็เลยบ่กล้าเว้าความจริง
มันก็เห็นหลายๆคนอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นไปฉีดก็โอเคอยู่ โอเคอยู่
แต่ว่าเขาฉีดแบบมันเข้ากับหนาเฮามันก็โอเค
ก็โอเคอยู่
เพราะว่าถ้าว่าฉีดนี่มันก็สิบ่แน่นอนตลอด
FC เพิ่นญาติกันอยู่อยากได้เป็นลูกไผ่ข่อยเลยมิ่นบอกเพิ่นว่าเราเฮ็ดกินบ่เป็นได้ว่ะ เราเฮ็ดกินบ่เป็นว่ะ แล้วก็กับ พี่เพิ่นเด้เนาะเพิ่นเว้าหยอกอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ตาว่าซั่น จอง น้องสาวไว้นี่เด้อว่ะโอ้ยลูกเพิ่นลูกครึ่งเด้สาวแววตาเอ้ย
มีวาสนาอยู่เนาะ
แม่คนไทย แต่ว่า พ่ออยู่คนน่ะ ฝรั่งบ่หรือว่า วิสหยังวะวิสแลนด์บ่เนาะ บ่ตา ว่าบ่อยากเป็นพี่น้องเอ้ย
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ประมาณนี้แหละ ถือว่าโอ้เนาะเจ้าไปอยู่พุ่นนะ โอ้ยเนาะสบาย
เอาข่อยดีบ่
อ้าวเนาะ
ขอที่ว่าอันคิดนักกับตัวนี้แหละเนาะ
จักเอาบ่เอาแล้วแต่ว่าเพิ่นก็เว้าแซวเว้าหยอกเนาะตอนนั้นข่อยเว้าว่า ผู้บ่าวมาหมั่นเจ้าอันนี้ตกใจทึกว่าผู้ใดก็ได้ แต่ว่าแท้จริงนั้นเพิ่นเฮ็ดช่อยเพิ่นเฮียเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดช่อยเพิ่นเฮียเพราะว่า บางคนเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเพิ่นยังบ่ได้เบิ่งจนสุดจนสวยนะเพิ่นก็ว่าโอ้เนาะน้องแววตาระวังถูกหลอกเด้อจังซั่นจังซี่นะก็ขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นห่วง
หลายเนาะเขาเป็นห่วง
แม่นแม่น แต่ว่าคือสิมีอันนี้อีหลีดอกก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่แม่นสิง่ายๆปานใดดอกมันบ่คือแบบว่าเปิดใจมาหา70 60ก็ได้ อันนี้ข้อยสิถามเจ้าตรงๆเจ้าเป็นผู้สาวคือกันอ่ะ ในความคิดของเจ้า 60 ปี 70 ปีคืออันเขาเจ้าว่านี่เจ้าก็สิฮับได้บ่ถ้าว่ารวยอ่ะ
ข่อยนั้นรวยก็ตามข่อยบ่มักก็คือบ่มักข่อยนะ
เอ อ
ความฮักแล้วอยู่นำกันได้ก็คือแบบเราต้องฮักกัน แล้วเราก็ฮักเขาเราจึงอยู่นำเขาได้ถ้าเราบ่ฮักเราก็อยู่บ่ได้ถึงเจ้าสิรวยก็ตามสำหรับตัวข่อยเด้ที่ว่าสิว่าพาข่อยอยู่ดีกินดีก็ตาม
อันนี้เว้า เว้าบ่แม่นว่าเว้าแบบดูดีจังซั่นจังซี่สำหรับ น้องแววตาเด้อสำหรับน้องแววตา ประมาณ30 ปีนี่สิโอเคอยู่บ่เจ้า
แม่นสิใครอยู่โอเคอยู่
แม่นเนาะ
35ลงมา
อืม ถ้าว่า
ก็แล้วแต่ได้แบบบางเทื่อเราอายุ3หรือ40 40ลงมาหรือ45ลงมาก็แล้วแต่ความมักของเฮานะเฮาต้อง
อ๋อ
ว่า
ต้องเบิ่งก่อนบ่
เบิ่งก่อนนะเฮาสิเว้าไว้ก่อนบ่ได้เนาะบางเทื่อแบบ45เฮามักก็มีเนาะ
สมมุติว่าอายุหลายแต่ว่าเพิ่นยังหนุ่มยังน้อยเนาะหรือว่าแต่งโตดีแน่
แม่นเพิ่นยัง ยังมีสไตล์ของเพิ่นนะ
เพราะว่าเห็นในคลิปบางคน70 ปีก็ฮับได้
ก็
พอโทรมาแขวว่องพอเพิ่นเฒ่า เว้าไปเรื่องอื่นได้บัดนี้หั้นนะเลยว่า
สาวเวียคิดว่าผู้หญิงหลายๆคนก็สิบ่ปานใดดอกที่สิรับได้เองนะว่า เพราะว่าเพิ่นก็เอาใหญ่เพิ่นก็รุ่นใหญ่เลยเด้เนาะเฮาก็แบบบ่กล้าคิดอะนะ
อันนี้เว้าความรู้สึกบอต้าเนาะสำหรับบอต้าเป็นผู้ชายนี่ อันเยืองบอต้านะแบบว่า คืออันเยืองเจ้าของนะสมมุติว่าเฮานี่
มันห่างกันไกลเกินนะ
แม่น 60 70แล้วเฮาสิไปมักเด็กน้อยสินะแบบมันแบบแนมเบิง มันคือลูกคือหลานนะ แต่ว่าตอนนี้นะความคิดตอนนี้ในอนาคตหรือว่าเฒ่าไปความคิดจิตใจสิเปลี่ยนก็บ่จักแต่ว่าสำหรับ คิดตอนนี้นี่อู้น้องบอต้าว่ามันต่างวัยกันเกินไปมันก็แบบ
ถ้ามันห่างกันได้10 ปีนี่ก็ยังโออยู่
แม่นมันต่างวัยกันเกินไปมันก็อยากอันนี้แต่ว่าก็มีพี่น้องเนาะมีอันแบบ
ก็แล้วแต่บุคคล
แม่นมีอยู่แบบว่า ได้ บ่าวเฒ่าหลายๆปีก็มีคือกันพี่น้องเนาะ แต่ว่าเว้าความมักความชอบ
อันนี้สาวแววเว้าจากใจแล้วก็เว้าตรงๆ เลยนะพี่น้องเนาะ ความส่วนตัวของสาวแวว ว่าสาวแววแบบใดนะ สำหรับสาวแววแบบใดแบบใดก็เว้าตามความจริง แต่สำหรับคนอื่นก็บ่ฮู้เนาะ อาจจะฮักได้อีหลีก็มี
แม่นๆ เพราะว่า
แต่สำหรับสาวแววพัดอายุหลายแล้ว เฮาก็บ่กล้าคิดหยังแล้วเนาะ เฮาก็คิดว่าแบบเพิ่นรุ่นอันนี้เนาะ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นหยังไป
โดย ของแซ่บขึ้นกับผู้มักคือเพิ่นว่าได้พี่น้องเนาะ ลาบซี้นใส่เพี้ยขมๆ ใส่บีขมๆ กับผู้มักก็บ่แซ่บเด้
เรื่องก็เขาว่าคู่ฮักมันอยู่ด้วยความเข้าใจกันแล้วก็สบายใจพี่น้องเอ้ย
เนาะ เอ้า ก็ถือว่าแต่ละคนเนาะ ความมัก ความฮักนี่บ่คือกันเด้อพี่น้องเนาะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักคือเพิ่นว่า
แต่สาวแววบ่าวต้าเว้ามานี่ก็จักสิถืกใจไผหรือสิผิดใจไผก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
โอ้ยเนาะ เฮาเว้าส่วนตัวเฮาเองได้นี่
อันนี้เว้าส่วนตัวพี่น้อง
สาวบ่าวต้านี่เว้าตรงๆ เลย สมมุติว่า 70 ปีแล้วนะ หัวสั่นง่อยๆๆๆ ว่าขออนุญาตนำ ผู้สาว 17 18 ปี ว้านะ มันยังสิเว้าแบบนี่ก็บ่ มันยังสิมีเหื่อมีแฮงอยู่บ่เนาะ สิเลี้ยงเขาไหวอยู่บ่ จักแหละ จะว่ามีเงินเนาะพี่น้องเนาะ เงินเลี้ยง แต่ว่าผู้อยู่นำนี่ก็สิบ่อึดอัดบ่เนาะ
แต่ก็มันก็เว้าบ่ได้เนาะบ่าวต้า บางคนเขาก็แบบว่า
มักในสไตล์นี่ แม่น ปึ๊บเนาะ โอ้
แบบว่า เอา ชีวิตที่เขาอยู่รอดแล้วก็สบายแล้วก็พอนะ บางคน แต่สำหรับสาวแววน่ะ ชีวิตอยู่รอดแบบสบายอยู่ แต่ก็มันก็ยังมีความแบบอยู่ยากอะนะ
เจ้าเห็นบ่ สตีกันนำอันตลาดพอมานะ <laughs> น้องแววตาเห็นแล้วหดหู่เลยเพิ่นน่ะ หล่อก็บ่เอาได้ สตีเก่ง โย บัดตอนเขาเอาเจ้า เพิ่นว่าเขาสิตีเจ้าเนาะ ลางเทื่อบัดยามผิดกันพุ้นแล้ว
ข้อยบ่มักก็คือแบบว่าผู้ชายที่แบบว่ายังมักหลิ้นมักกินก็บ่มัก ได้มั่วซั่วหลายนี่ก็บ่มัก เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้แบบคนนั้นเจ้าชู้หั้นนะ
โดย แต่กะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะก่อนสิคบไผดูใจหยังมันกะใช้เวลาแน่พี่น้อง เบิ่งคนนี่ต้องเบิ่งยาวๆ พี่น้องเนาะ แม่น เพราะว่า FC เพิ่นก็เป็นห่วง เป็นห่วงหลายเด้
โอ้ยเนาะ
ตอนนั้นบ่าวต้าว่ามีผู้บ่าวไทยเนาะ ส่งสินสอดทองหมั้นมาให้น้องแววตา เพิ่นเบิ่งคลิปบ่ได้จบนะ บางคนเพิ่นก็เป็นห่วง แต่ว่าเนาะ ถ้ามีมาดีบ่าวต้ากะอาจจะเนาะ แนะนำหรือว่านู่นนี่นั่น แต่ก่อนเราบ่แม่นสิว่าทันได้ทันมาสิฮับของเพิ่นซี้ซั้วพี่น้อง
สำหรับสาวแววนะ คือถ้าแบบเป็นเรื่องแบบคือ ถ้าเป็นเรื่องนั้นคืออีหลีนะ สาวแววก็บ่ฮับพี่น้อง ก็บ่กล้าฮับ เพราะว่าเฮาสิฮับไปเฮ็ดหยัง ถ้าว่าเฮาบ่ฮู้เพิ่น แล้วก็เฮาบ่ได้มักอีหยังกันเนาะ สิไปฮับก่อนมันก็ ມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ ຕ້ອງ ເຮົາມັກເພິ່ນຕ້ອງເອົາຂອງເพิ่นเนาะ
แม่นแม่นถ้าบ่มักแล้วคือบ่เอา
แม่น ถ้าว่าเพิ่นเว้าเรื่องแบบว่าในการหมั้นหมายเนาะ ถ้าว่าให้ด้วยความเมตตานี่ก็ยังว่าแบບໜຶ່ງເນາະ.
ຊາບ່າວຕ້າເນາະ ຜູ້ໄປນຳກັນ ຜູ້ນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ອຶດໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນโทรมาขอเฟซขอไลน์น้องแววตา อยากจีบอยากลม แต่ว่าบ่าวต้าก็เว้าแบบบ่อนมันเบิดตรงๆโลดได้ ว่าถ้าว่ามัน ลางเทื่อเพิ่นอันนี้หลายแล้ว เฮาก็บ่สมมาพาควร เฮาก็บอกเพิ่นไปแบบตรงๆโลดนะ เฮาบ่ต้องให้น้องให้นุ่งนี่ไปตั๋วเอาเงินจั่งซั่นจั่งซี้ คือแบบในข่าวนะ บ่ต้องไปแนวนั้นดอก
อีกแล้ว
นอกจากว่าแม่นนิ่งแม่นแน่นอีหลี แต่ว่าบ่าวต้าเชื่อได้พี่น้องเนาะ เชื่อเรื่องนิ่งเรื่องแน่น เพราะว่าคือเว้าได้ ไกลกันส่ำใดก็พ้อกัน
แม่น
แล้วก็ถ้าเห็นละเคยเนาะ ผู้อยู่ต่างแขวงต่างเมืองเพิ่นก็ยังว่าได้กันกับน้าสาวนี่ก็มี สาละวันบ่ ปากเซบ่ หยังบ่ เห็นกัน
บ่ได้ว่าแต่แถวบ้านเฮา แถวต่างประเทศก็ยังมีเนาะ
บัดบ่าวต้าก็ปู๊น จักสิว่าภาคกะสี ภาควังเวียงขึ้นไปพุ้น จนว่า
หนึ่งมามันการเดินทาง
แม่น
สองมาออนไลน์
ไปบ้านเพิ่นน่ะเด้อ สมมุติไปแต่เช้ามื้อนี้ เบิดมื้อ แล้วก็ไปฮอดเวียง ต่อรถจากเวียงไปอีกก็เที่ยงจึงฮอดบ้านเพิ่นน่ะ หนึ่งมื้อ บ่แม่นหนึ่งคืนกับ
หนึ่งมื้อบ่
กับครึ่งมื้อนะ หนึ่งคืนกับครึ่งมื้อ เอ้า เฮานั่งรถนี่ไปเวียงนี่ก็ประมาณ 3 โมงเช้าเนาะ ฮอดเด้ ฮอดเวียง บัดนี้นั่งรถจากเวียงไปบ้านเพิ่นนี่ก็พุ้นแล้ว บ่ายโมง 2 โมง 3 โมงแลงพุ้นได้ฮอดน่ะ เบิ่งนี่กว่า แม่นบ่
ถือว่าไกลเด้เนาะ
ถือว่า ไกล ไกล
ไกลกว่าเวียงอีก
ไกลอีหลีพุ้นน่ะ เอ้า มีแต่แนวนั้นแหละ เจ้าก็จะหาผัวไกลหลาย ขี้คร้านไปมัดแขนนะข้อยเนาะ แต่ว่านี่ก็เอาแถวใกล้ๆนี่แหละ บ่าวเวียดก็ว่าไกลได้ บ่าวเวียดนี่ก็ได้ แต่วิดแล้วบ่าวเวียด จั่งใดก็ไว้พบไว้พ้อเนาะ กับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็หากว่าเนาะ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางหน้ามีด่าน น้องน้อยเพิ่นสิว่าถ่ายเพิ่นเนาะ โดย สบายดีพี่น้อง
สบายดี
โดย โดย โดย